มีนัดกัน เลือดคุณหมอแล้วเพื่อเป็น อะไรอย่างนี้คนข้างเคียงของเราเนี่ยถึงมือคุณหมอ
ถูกไหมช้า ครับ
จากเราจะมีแล้วค่ะมาการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคบริการลานนวมินทร์แล้วนะคะก่อน
ของเราก็
ด้วยนะ
ควรจะมานัดเนาะอาจจะลดลงก็ได้นะ
อาจจะหายเลยก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะแล้วก็ต้อนรับนะคะแล้วก็ต้อนรับพิธีของ
นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีการแล้วออกกำลังกายไปนานนะครับผมเราก็มานี่เลยครับผมเพราะไกลไหมไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ร่วมใจค่ะนะคะเวลาหวังสุภกิจโกศลนะคะมีเมื่อทุกท่านวิ่งจนครบรอบนะคะทุกท่านก็จะทาง 3.2 กิโลเมตร รับเหรียญที่ระลึกนะคะโดยท่าน
ครบรอบ
ใช่เรามีบริการแล้วก็ถ้าวิ่งครบ
สัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมาขอนแก่นได้ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะได้ ร่วมใจนะคะได้มีการ ระหว่าง
ซึ่งงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับผมก็ขอกราบขอบคุณไลฟ์สดครับผมมีการไลฟ์สดด้วยแล้วเราก็จะค่อยพร้อมกันเปิดตัว นะครับให้เราพร้อมในการออกกำลังกายของเรานะ
ค่ะวันนี้นะ
เมื่อท่านเดินไปรับเหรียญ เราจะมีกับท่าน ประธานในพิธี
เข้าใจนะครับ
แม่
ชิมา คุณพลตรีปิยพล
2 1ครับผมขณะนี้ครับผมท่านประธานพิธีก็ทำให้สัญญาณปล่อยตัวแล้วนักกีฬาวิ่งในระยะทาง 9.6 กิโลเมตรนะครับผม
ค่ะ Walk and Bike Fighting Stroke นะคะโคราชแผ่นดินไทยไร้สโตรกครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรตินะคะวันนี้ ขอให้วิ่งอย่างมีความสุขรอบบุ่งตะหลัว3รอบเจอกันค่ะ10 อันดับแรกนะคะรับเหรียญจากท่านประธานนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติเนาะแล้วก็ ชุดต่อไปค่ะ
อีกสองรอบครับอีกสองรอบ สองรอบนะครับอย่าลืมไปรับ point นะครับอย่าลืม point นะฮะสองรอบครับสองรอบ10 กิโลไปเลยครับไปเลย
เชิญครับโอ้โห5 กิโลเข้าเส้นชัยแล้วเชิญครับ เดินไปเลยครับเดินรับเหรียญเลยนะครับ
พันตำรวจเอกประสิทธิ์เรียนเชิญท่านไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะมอบเหรียญรางวัลนะครับ
ครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ลำดับที่3ที่4ครับ5กิโลครับ
ก็ประเภทชายนะครับ สักครู่หนึ่งครับก็จะเรียนเชิญท่านมา อย่าเพิ่งไปนะครับถ่ายแล้วก็ยืนรอด้านล่างครับเพื่อที่จะได้ถ่ายภาพรวมก่อนนะครับลำดับที่2ครับลำดับที่3ครับคุณชัยพัฒน์
ตามมาอยู่ไหม บอไม่ได้ตาม
<laughs>